โอเค เรามาทำข้อ 16 กันต่อเลยนะครับ จากการทดลองปรากฏว่าถ้าเคาะล้อมเสียงซึ่งความถี่ 346 รอบต่อวินาที หน้าหลอดกำทอนจะเกิดกำทอนขึ้นครั้งแรกที่ระยะ 25 เซนติเมตร อุณหภูมิของอากาศขณะนั้นกี่องศาเซลเซียส เขาถามอุณหภูมิ จากสูตรก็คือไหมครับ เขาให้ค่า L มานะครับ นี่คือค่า L ค่า L ก็คือจากสูตรก็คือ delta L เนี่ยเท่ากับ 1 ส่วน 2 แลมดา โอเค เรารู้แล้ว L delta L คือ 25 เท่ากับเราจะทำแบบ 1 ส่วน 2 แลมดา ก็เราเอาเนี้ยย้ายไปคูณไหม ไม่ใช่นะครับ เราจะทำเป็น 0.5 เราจะง่ายต่อการคำนวณนะครับ เราเนี่ยเราย้ายกับเศษเป็นส่วนอะไรก็จะได้แลมดาเท่ากับ 1 โอเค เราได้แลมดาแล้ว เราก็มาหาค่า v ต่อ เพราะว่าเราจะหาองศาเราต้องรู้ v คือจากสูตรคือ v เท่ากับ f lambda f เนี่ยก็คือเขาให้แล้วคือ 3 4 6 แลมดาคือ 1 ดังนั้นความเร็วก็คือ 346 เมตรนาที โอเค เรามาหาองศากันต่อ ก็คือ v เท่ากับ 311 ตามสูตรเดิมนะครับ คือ 0.6 คูณ t นะครับ ก็เรารู้แล้วคือ 346 346 เท่ากับนี่นะครับ ก็บวกลบกันก็จะได้ 25 องศาเซลเซียส แค่นี้เองครับ